ก็ถือว่าดีลฝั่งของฉันก่อนที่จะไปคบเขาเนี่ยฉันว่าฉันเคลียร์จบแล้วก็ขอให้มัน ให้มันจบไปอ่ะเข้าใจปะฝั่งฉันฉันว่าฉันจบแบบโอเคฉันเคลียร์แบบ ชีวิตฉัน โอเคแล้วเพราะฉันรู้ตัวอยู่แล้วว่าฉันเปิดตัวกับเขา มันจะมีอะไรตามมาฉันรู้อยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้มีผัวก็ไม่เปิดเรื่องไม่เปิดเลยดีกว่าเพราะว่า ถ้ามีปัญหาแบบเนี้ย มันจะไม่มีประเด็นอะไรเลยแต่อันนี้ก็คือ ซ้อมกันไว้แล้ว อยู่แล้วพอสมควรอ่ะแต่หมายถึงว่าเขาก็พยายามเคลียร์ให้เรารู้ตลอดว่าเนี่ยกำลังเคลียร์อยู่นะอะไรเงี้ย แต่หมายถึงว่าพอมันแบบตอนนี้แบบคนมันรู้แล้วก็ต้องรับให้ได้นะคะ คือถามว่าถ้าสมมติว่าฉันจะไม่คบกับยายจัดได้ไหมถ้ามันอยู่ดีๆหมายถึงว่าตั้งแต่คุยกันแรกๆมันเปิดมาเลยว่ามันคุยกับ10คนเนี้ยกูถอยได้แล้วตั้งแต่วันนั้นนะแต่กูแค่มีความรู้สึกว่าก็คุยได้เพราะว่า ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องคบกับคนนี้อะไรแล้วถ้าสมมติว่า 2,000 คนนี้เป็นห่วงว่าเธอจะถูกหลอกเรื่องเงินเรื่องอะไรกูทำนมมาเท่านี้ กูทำหน้ามาเท่านี้ body กูเท่านี้เข้าใจปะความมีชื่อเสียงของกูมันก็เซ็กซี่อยู่แล้ว ถ้ามันเริ่มได้ด้วยการที่ไม่ต้องเสียสักบาทแล้วเราสามารถ test ใดได้เนี่ยกูจะจ่ายทำไมถูกไหมล่ะ สุดท้ายแล้วผลกรรมมันก็คือ ผลการกระทำวันนี้มันออกมารูปแบบนี้เธอจะแก้ไขยังไงก็ต้องรับให้ได้คุณเลือกที่จะมาเป็นแฟนอินฟลูเอนเซอร์แล้วคุณเลือกที่ จะให้ชีวิตดีคุณไม่สงบสุขอีกต่อไปก็ ไฟโต้ค่ะแต่ช่วงที่มันเกิดเรื่องเนี่ยหลังกุมภา ทุกคนจะเห็นว่าฉันเริ่มแบบมีการแบบอ้อนแฟนมากขึ้นมีคอนเทนต์แบบอ้อนแฟนหรือแบบ อยู่กับแฟนมากขึ้นเพราะฉันแค่มีความรู้สึกว่าเราก็ ไม่ได้ใส่ใจตรงนี้หรือเปล่า เข้าใจไหมเราก็เลยเราลองมาใส่ใจกันตรงนี้ดูหลังจากนั้นฉันเจอกันบ่อยขึ้นมากคือตัวแฟนเราอ่ะก็พูดถึงเรื่องเราให้เขาฟังตลอดในแบบทางที่ดีอ่ะเข้าใจปะดราม่าจบยังคะดราม่าจะจบต่อเมื่อเขาจะจบกันเองสองคนอยู่ที่เขาว่าเขาต้องการอะไรเข้าใจไหม คือตอนนี้เขาต้องการอะไรคืออย่างที่ฉันบอกว่าถ้าฉันจ่ายต่อให้เขารู้สึกว่าเขายังไม่อยากจบ มันก็จะมีสิ่งที่เขาอยากปล่อยอยู่ดีเพราะเขาบอกว่าเขาอยากให้รู้ว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่ง ในแคมเปญนี้ฉันก็เลย บอกเขาเลยว่างั้นพี่ก็จัดการกันเองเลยค่ะไม่ใช่ธุระหนู เขาก็เลยบอกเข้าใจแต่พี่แค่แบบว่าเป็นห่วงเขาก็เป็นห่วงเราว่าเราอะได้เลยเต็มที่ถ้ารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้รับมาไม่แฟร์คุณพี่ก็เอาเลยเขาบอกว่าถ้าจ่ายจะจบ แต่ ด้วยสิ่งที่แฟนเราบอกว่าต่อให้แบบ เราจ่ายเขาตอนเนี้ยเขาก็ จะนู่นนี่นั่น1 2 3อยู่ดีมันจะออกมาสุดท้ายแล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้อยู่ดีอะเราก็เลยบอกว่า งั้นก็ ตีกันเลย
เขาบอกเขามีหลักฐานนะแม่
เปิดไปเลยคุณพี่อยากเปิดอะไรเปิดไปเลยก็กูบอกว่าตีกันเลยเปิดไปเลย มึงให้กูทำไงว้ายแต่แล้วก็ไปหลักฐานมาทางเราต้องทำอะไรสักอย่างก็ทางแฟนกูมันเป็นคนบอกเองก็เปิดไปเลยอย่างเงี้ย กูทำไงอะกูก็อาจารย์